ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับเด็กอัจฉริยะ อายุแค่หนึ่งขวบกับอีกกับอีกหกเดือนนะ เขาสามารถท่อง A B C ถึง Z ได้ โดยที่เป็นประโยคเดียว <laughs> A
A
B C
A
D
A
E
A
F
G
G
G
H
G
I
G
J
G
K
G
L
G
M
G
N
G
O
G
P
G
Q
R
R
R
S
G
T
G
U
G
V
G
W
G
X
G
Y
G
and Z
G
เก่งจังเลยตบมือหน่อยตบมือตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือหน่อยตบมือเร็วๆๆ